เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมว่านะ พวกเราเนี่ยน่าจะเคยชินกับผู้ชายเนี่ยก็จะไว้ผมสั้นใช่ไหม ส่วนผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะไว้ผมยาวๆกัน แต่บางทีเนี่ย ผู้ชายเนี่ยเขาอาจจะไว้ผมยาวบ้างก็ได้ หรือว่าผู้หญิงเนี่ยเขาอาจจะไว้ผมสั้นบ้างก็ได้เหมือนกัน ซึ่งมันก็ไม่ได้แปลกอะไรใช่ไหมครับ ขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละคน เช่นผู้ชายที่เขาไว้ผมยาวเนี่ย ก็แค่อยากจะลองไว้ผมยาวบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือแบบไว้ผมสั้นมาตลอดอะไรเงี้ย มันก็เบื่อได้นึกออกปะ แต่พอเวลาเราเปลี่ยนทรงผมเนี่ย มันอาจจะทำให้หน้าตาเนี่ยเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อยนะฮะ แต่กับผมเนี่ยมันไม่น้อยเท่าไหร่นะ <laughs> ในตอนแรกๆเนี่ยที่ผมเริ่มสนใจเกี่ยวกับทรงผมเนี่ย ตัวผมเองก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะตัดทรงไหนดีอ่ะ ก็เลยไปลงกับทรงที่เขานิยมตัดกันนะฮะ ก็คือทรง two block นะครับผม แบบนี้ คือมันก็ยังออกแนวผมสั้นอยู่อะนะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปผ่านไปผ่านไปเนี่ยผมมันก็เริ่มยาวขึ้นยาวขึ้นใช่ไหมครับผม โดยเฉพาะในช่วงโควิดเนี่ย ที่เราแบบแทบไม่ได้ออกไปไหนเลยอะไรเงี้ย อยู่แต่บ้านเงี้ย แล้วผมอ่ะก็ไม่ได้ตัดตามไปด้วย ผมก็เลยยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้น จนเป็นอย่างเงี้ย เหมือน เหมือนหมาที่ไม่ได้ตัดขนน่ะ นึกออกเปล่า คือมันยาวแล้วมันไม่มีทรงด้วยอะ <chuckles> คือตอนมันยาวอะ มันบังหน้าบังตานะครับผม เวลาก้มมันก็บังหน้า เวลาจะกินข้าวอะไรเงี้ย ผมมันก็เข้าปากนะครับผม คือมันน่ารำคาญ แล้วก็มันดูโทรมๆเหมือนคนที่ไม่ดูแลผมอะ คือมีอย่างเดียวที่ชอบเกี่ยวกับทรงผมนี้เลยก็คือมันทำแบบนี้ได้ ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เหมือนหมายังไม่พอยังจะเหมือนผีอีก ก็เลยอยากจะตัดทรงใหม่ดูให้มันดูเป็นผู้เป็นคนมากกว่านี้หน่อยอะนะ ตอนนั้นก็เลยลองไปหาทรงผมดูนะ อยากได้ทรงยาวๆหน่อยแล้วก็ดูดีๆอะไรเงี้ย เพราะว่าเราอะก็ยังอยากไว้ผมยาวอยู่อะ หาไปหามาหามาหาไปเนี่ยก็เลยไปเจอกับทรงที่ชื่อว่า WOLF cut ซึ่งตอนที่ผมเห็นทรงนี้ครั้งแรกเนี่ยคือแบบ คือแบบเอาทรงนี้เลยอะ แม่ผมจะตัดทรงนี้อะเข้าใจเปล่า <chuckles> คือฉันจะตัดทรงนี้เลย แต่ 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 รู้อะไรไหมครับ ทรงผมทรงนี้อะ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงตัด ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปพิมพ์ใน Google ได้เลยนะครับผมว่า WOLF cut นะครับผม คุณจะเห็นได้เลยว่ามันมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นที่ตัดนะครับผม เอ้ย จะตัดดีไหมเนี่ย จะตัดดีไหมเนี่ย อืม อ้าว แต่ก็มีผู้ชายตัดด้วยนี่นา ถ้าเราตัดทรงนี้เนี่ยมันต้องออกมาดูดีเหมือนเขาแน่ๆเลย มัวรออะไรอยู่ล่ะ ความหล่อกำลังรอเราอยู่ เฮ้ย ทรงนี้มันถูกใจเราสุดๆไปเลยอะเนี่ย ผมก็ไม่บังหน้า เกล้าผมก็ไม่ต้องเกล้า แถมยังออกมาดูดีเข้ากับเราแบบสุดๆเลย สาวๆนี่น้อง
จะต้อง
นี่น้อง ฮะ เออ พอดีพี่ขอไอจีน้องหน่อยได้ไหมครับ เออ ผู้ ผู้ชายนี่ เอาไปทำไมเนี่ย สงสัยเราตัดทรงนี้แล้วมันดูดีมั้ง คงอยากไปตัดมั้งแหละ อันนี้ครับ ฮะ นี่มัน เอ่อ มีอะไรหรือเปล่าครับพี่ เอ่อ เอ่อ น้องนี่หน้าตาดีนะฮะ ฮะ นี่ไง ขนาดผู้ชายยังเห็นว่าเราหล่อเลย แล้วผู้หญิงจะ แต่น้องไม่ใช่ผู้หญิงหรอครับ เฮ้ ทรงผมนี้มันทำให้เรากลายเป็นผู้หญิงแล้วเหรอ ควรจะดีใจไหมเนี่ยที่ตัดทรงผู้หญิงแล้วออกมาเหมือนผู้หญิงเนี่ย เฮ้ยช่วยไม่ได้แล้วนะ อาจจะเป็นเพราะว่าทรงผมของผมเนี่ยมันมีความหยิกๆลอนๆด้วยนะครับผมเหมือนไปเข้าร้านทำผมมา แต่ความจริงแล้วเนี่ยตัวผมเนี่ยมีทรงผมหยักโศกนะครับผม ซึ่งมันหยิกๆลอนๆตามธรรมชาติเองอยู่แล้วนะฮะมันเลยทำให้เหมือนผู้หญิงไปอีกใช่ไหม เพื่อนๆผู้หญิงของผมบางคนเนี่ยก็มีทักนะครับผมว่าทรงผมผมเนี่ยมันน่ารักนะฮะ แต่กลับกันเลยที่เพื่อนผู้ชายเนี่ยจะบอกว่าตัดทรงอะไรมาเนี่ยฮะ เอ็งไม่ร้อนหรือไงหรือบางคนเนี่ยก็เข้าใจผิดในตอนแรกว่าผมเนี่ยเป็นผู้หญิงนะฮะหรือบางครั้งก็แซวผมว่าเหมือนผู้หญิงเลยนะครับโอ้โหเจออย่างนี้ไปผมจะทำยังไงได้ล่ะก็มัน
ขี้ขี้โม้ไหนหลักฐานน่ะ
ฮะพี่พูดจริงๆ
ขี้โม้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 
เฮ้ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ชิ น่าอายชะมัด
Wow.